ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานไปกรรมฐานแล้วแล้วต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายพยายามตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญระกรรมฐานวันนี้ก็จะว่ากันถึงเรื่องพระสุกิทาคามี ไม่ได้าการตัดความโกรธทา่านสกรษทาคามีนี่ยังไม่ตัดแท้นี่ครับเป็นการบรรเทาความโกรธวิธีบรรเทาความโกรธได้พูดมาแล้วในวันก่อนถึงกาสินสี่อย่างนี่มาพูดกันเรื่องกาสินนี่ความจริงมันก็เหมาะสำหรับบุคคลบางคน บางคนที่ไม่พอใจในกสินก็มีเพราะบางท่านเห็นว่ากสินนี่มีความเข้มแข็งเกินไปเห็นว่าเป็นการไม่เหมาะไม่สมกับใจคนตนเองแล้วบางท่านก็กลัวกสินเพราะความจริงคำว่ากสินผมฟังมาเยอะ นักปฏิบัติเพร่อกมามฐานบางคนพอบอกว่าเจริญกสิณเท่านั้นแหละทำท่าตาพองทำตาพองทำตาใหญ่เออะไววายเห็นว่าสมเห็นว่าหนักเกินไปสำหรับจิตใหญ่คนอันนี้มันก็เป็นของแปลกสำหรับเพร่อกมามฐานนี่ขอประทานอภัยในคขอรับ ที่ผมต้องปรารภตสักนิดหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านห้ามว่าการเทศเนี่ยจงอย่าปรารภตัวตนเองแล้วอ,อย่าปรารภบุคคลที่ฟังแต่นี่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปฏิบัติแล้วพูดกันตรงไปตรงมาสำหรับเรื่องกรรมฐานสี่สิบผมเคยลองฝึกมาทั้งหมด แล้วก็มหาปฏิปทานาสั่งทั้งหมดผมฝึกทั้งหมดกรรมฐา,านสี่สิบนี่ผมฝึกครบสี่สิบจนตบรรสาที่สองมหาปฏิปทานานั่งโนี่พอทํากรรมฐา,านสี่สิบมาจับมหาปฏิปทานาสูตรก็เลยเป็นของง่ายไปหมดทำเดี๋ยวเดียวก็เสร็จคำว่าเสร็จก็คืออารมณ์จบ แต่ว่าผมไม่ได้หมายว่าผมเป็นพระราหารันในเครับตอนนั้นเรื่องของการฝึกฝึกจุดใดที่ในพระกรรมฐานสี่สิบที่ท่านว่าไว้ว่าชีถึงฌานไหนเป็นสำคัญเอาจะหาโอตุริมนุสธ,ธรรมก็ยอมอุตริมนุสธ,ธรรมถ้าไม่มีในตนอดท่านปรับในอัตปราชิกถ้ามีในตน ไม่เห็นพระพุทธเจ้าปรับตรงไหนนี่ผมพูดกับท่านที่เป็นนักปฏิบัติด้วยกันคนเน่าทุ่งนอกท่าผมไม่ได้พูดด้วยเมื่อผมจะบอกว่ากรรมฐานทุกกองที่ท่านทําว่าจบจุดไหนผมพยายามทําจบจุดนั้นแล้วก็มหาติปฐานในสูตรถ้่ว่าทําจจุดจบจุดไหนผมทําจบจุดนั้น จนกระทั่งเมียอารมณ์ชินก็ไม่เห็นว่ากรรมฐานกองไหนที่มีความสำคัญกว่ากันไม่ต้องไปทำตาใหญ่ตาโตก็แก้แค่อารมณ์ให้ทรงสมาธิและเป็นปัญญาเหมือนกันนี่เรื่องความจริงมาเป็นอย่างนี้แถ้าว่าสำหรับท่านที่หนักใจเรื่องกสินก็มาว่ากันใหม่ จะบรรเทาความโกรธก็ต้องใช้พรมวิหารสี่ใจของท่านทรงอยู่ในพรมิหารสี่เป็นปกติความจริงคนที่มีกําลังใจทรงพรมิหารสี่เป็นปกตินี่เป็นคนที่มีใจสบายมากมันมีความสุขแบบบอกไม่ถูกนะคุณนี่มันมีความสุขจริงๆครับ ไม่เชื่อท่านลองทำดูเถอะหากว่าท่านยะย้อนถามว่าแล้วก็หลวงตาที่โพนี่ทำแล้วหรือยังก็อย่าลืมว่าทำาครับพอม,มีหารสี่ก็อยู่ในกรรมฐานสี่สิบคนที่ไม่พอม,มีไม่มีพอม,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 มีหารสี่ประจำใจศีลมันก็ไม่มีสมาธิมันก็ไม่มีปัญญามันก็ไม่มี เรียกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้มีปัญญาเหมือนกันแต่ปัญญามันเร็วคือปัญญาคิดไปในด้านเลวไม่ไม่ได้คิดดีคิดชั่วคิดหาความทุกข์เสมหแับคนที่ทรงพระมิหารสี่นี่จิตใจจะทรงด้วยความปกติถ้าเราเป็นปุถุชนคนธรรมดาผู้หนาแน,น่นไปด้วยกิเลสมีพระมิหารสี่เล็กน้อยใจก็เป็นสุข ยังพ่อแม่ทุกคนครูบาอาจารย์ทุกคนของสิทธิพ่อแม่ของลกูกครูบาอาจารย์ของสิทธินี่ทุกท่านมีพรมห,รหม,ม,ม,พรมิหารสี่ทั้งหมดถ้าไม่มีพรหมิหารสี่ท่านก็เลี้ยงเรามาไม่ได้ท่านก็สอนเรามาไม่ได้เว้นไว้แต่เราจะเป็นคนอักตันโยไม่รู้คนคนเท่านั้นที่จะหาว่าครูบาอาจารย์อักติบ้างรักกําเอียงไม่เที่ยงทันบ้าง ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องมองตัวเราว่าเราเลวแล้วเราดีไม่มีครูคนไหนไม่มีอาจารย์คนไหนไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อัจะจักติขัโลกและลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ทุกคนต้องการให้ลูกศิษย์ได้ดีเว้นไว้แต่ว่าลูกศิษย์มันจะเป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตเท่านั้นที่มีจิตมงุงมองเห็นคนอื่นเป็นคนเลวไปหมด ท่านเร็วอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ขับอย่างพระเทวทัตพระพุทธเจ้ามีพระมหากุณาธิคุณท่านบอกว่าเรารักราหุลลูกชายของเราเท่าใดเราก็รักเทวทัตก็เท่ากร,ราหุลเห็นไหมแต่ถ้ว่าเมื่อเทวทัตทำผิดก็ต้องลองโทษนี่เป็นเรื่องธรรมดาจะปล่อยให้คนชั่วทรงตัวอยู่ได้ยังไง ในสำนักของเรามีไหมคนอากตัโยไม่รู้คนคนมีไหมถ้าจะมีหรือไม่มีคุณสังเกตด,ดูกันได้คนอากตัญยไม่รู้คนคนเนี่ยมีแต่ความร้อร้อนหาความสุขกายสุขใจไม่ได้มีความทะเยอะทะยานผิดปกติอยากจะทำอะไรให้มันดียากจะทำอะไรให้มันเด่น เห็นดีกว่าเขานึ่งกว่าเขานั่นแหละคนระยำแม้ว่าถึงพอม,มีหมันสีแม่งของง่ายๆนี่ครับขอไม่ยากของที่เกียรติโดมากพูดทหไมันยากก็พูดได้แต่มันจะเกิดประโยชน์อะไรธรรมะขององค์สมเด็จตัสสมมารัมพุทธเจ้าเป็นของไม่ยากใจเรา เราคิดอยากให้ชาวบ,บ้านเขารักเราหรือว่าเราอยากให้ชาวบ,บ้านเขาเป็นศัตรูกับเราเราใจตาเราของเราไปที่ต่างผมว่าถ้าคนไม่บ้านนี่ผมใช้ศัพท์ธรรมดานะภาษาไทยไแท้ๆไอแบบใช้สมบัติสานวนนี่คนฟงังยากๆผมไม่อยากจะพูดเพราะพ่อผมก็เป็นคนไทยแม่ผมก็เป็นคนไทย ผมก็เกิดในประเทศไทยผมขอพูดอย่างคนไทยผมคิดเมื่อคนนั้นถ้าไม่บ้าแล้วก็ทุกคนมีความรู้สึกว่าเราต้องการเป็นที่รักของคนทั้งโลกอย่าลืมนะผมว่าคนไม่บ้าเนะี่ยเขามีความรู้สึกอย่างนี้เราพรมีหารสี่ข้อที่สอง าบอกเมตตารกรุณาความสงสารปรารถนาในการเกือ้อกูลให้มีความสุขนี่คุณลองคิดดูว่าคุณมีความรู้สึกเป็นยังไงว่าคุณต้องการให้คนในโลกนี้เขาทรงเคร้า์คุณหรือว่าต้องการให้คนในโลกนี้เขาตัดขาดจากคุณนี่ถ้าผมก็พูดใหม่ก็ต้องพูดเหมือนเก่าสิ ผมคิดว่าถ้าคุณไม่บาคุณก็ต้องการให้คนทุกคนในโลกนี้เกื้อกูลซึ่งกันและกันแม้แต่ตัวเราและเราสำหรับเขาในการข้อดีสี่เรานั่งนึกดูว่าถ้าเราได้ดีแล้วต้องการให้พวกมาอิจฉาญิสัยาเราไหมหรือว่าให้เขาสำับสนุนความดีของเรา ตอนนี้ก็ท้องขอตอบว่าถ้าคุณไม่บ้าคุณก็ต้องคิดว่าถ้าเราได้ดีเราก็ต้องการให้เพื่อนเห็นความดีของเราว่ามีประโยชน์แล้วก็สนับสนุนให้ความดีแล้วก็อยากให้เพื่อนทำความดีตามเรานี่หมายถึงว่าถ้าคุณไม่บ้าถ้าคุณบ้าผมก็หมดทางแก้แการที่สี่ อุเบกขาวางเฉยคืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมากับกฎธรรมดาสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือหนึ่งชาติพุทุคขาความเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องทุกข์เพราะการทํามาหากินจะต้องทํากินกันเป็นปกติเพราะการทํากินมันต้องเอยไม่ทํากินมันไม่มีกิน สองชะราปิทุกขาเมื่อความเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องแก่ถ้าไม่แก่มันก็เป็นเด็กคลานไม่ได้พลิกไม่ได้อย่ที่มันต้องแก่เกิดนานวันแก่นานแก่มากเกิดน้อยวันแก่น้อยมันก็แก่มาทุกเวลาทุกวินาทีมาความป่วยไข้ไม่สบายเกิดมาแล้วมันก็ต้องป่วย ร่างกายเป็นโรคนี้ทางาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าร่างกายเป็นหลังของโรคในเมื่อร่างกายมันเป็นหลังของโรคมันก็ต้องป่วยป้าพังคุหนังท่านบอกว่าร่างกายของเราจะต้องปอ่วยเน่าไปธรรมดาเพราะนำไปทุกขังเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายนี่ต่อมาแล้วก็มานั่ังเล็ก ว่าอารมณ์ของโลกคนที่เกิดมาในโลกนอกจะเกิดแก่เจ็บตายแล้วมันยังมีอะไรอีกก็มีอารมณ์ที่ขัดคอขัดใจที่คนเขาทาไม่ถูกใจเราเมื่อถูกท่าที่เป็นของใช้สอยโอ้เครื่องอุปโภคบริโภคที่ไม่ถูกใจเราเป็นแก่คาําค่าบ้านใกล้จะพังเพราะมันเก่า เสื้อกางเกงม่นยัขาดเพราะมันเก่าถ้าตังที่มีไว้มันใกล้จะหมดเพราะเราใช้ไปมากอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกลความกับเท่ามีลาบลาบเกิดขึ้นลาบมันก็เสื่อมหมดมันหมดไปก็ใช้มันเขาตั้งให้เรามียศได้เขาก็ถอนได้ คนเขานินทาเราได้เขาก็สรรเสริญได้เรามีสุขพโลกีวิสัยมันก็มีทุกได้อาการทั้งหลายแหล่ที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดถ้าไม่เกิดขึ้นกับใจเขาพูดใหม่ดีไหมว่าคุณไม่บาคุณจะไม่หนักใจมันเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นของธรรมดาถ้าเราเกิดมาในโลกแล้วเราเหลีกเลี่ยงไม่ได้คนที่ต้องการฝืนแม่การอย่างนี้ปรากฏก็คือคนบ้าฝืนยังไงมันก็ฝืนไม่ได้ความจริงมีคนจะคิดว่าเอผมก็คงจะบ้ามากนะขึ้นท้ายก็บ้าลงท้ายก็บ้าถ้าคุณพูดอย่างนี้ผมยอมรับคน ว่าผมเนี่ยเป็นคนบ้ามาแล้วสองแบบคือเมื่อตอนหนุ่มๆผมยังไม่บวชเพรว่าบวชใหม่ๆตั้งแต่เกิดวันเกิดมก็แล้วกันตั้งแต่วันเกิดมันก็จะถึงวันบวชบวชแล้วยังไม่แก่นักตอนนั้นผมก็บ้าผมบ้าเกาะผมเกาะดะาเเกาะพ่อเกาะแม่เกาะพี่เกาะน้องเกาะญาติผู้ใหญ่เกาะทรัพย์สิน ดีไม่ดีย่องไปเกาะลูกสาวชาวบ้านเขาให้ไม่ใช่ย่องอ่ะบางที่วิ่งไปเลยเห็นก็แต่งตัวชอบใจสซดทรงดีวิ่งตามส่งมันย่องย่องขอยโจรหน่อยน,นไยอยอไ่ไม่ย่องย่องไปไม่ย่องจะไปเกาะเขาที่ดีไม่ดีพอทันก็เข้าไปหามตบหน้าของด่าเขาบ้างสบายกลับบ้านสบายชื่นใจนิดนั่นพระพรมบ้า ตอนนั้นบาอย่างมากพวกคนที่เอาบามันไม่ทันผมหรอกไม่ใช่จะแก่มาอดนี่ผมรู้พวกคนเนี่ยบ้าบ้าบอบบ้ารักบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าไม่ทันผมอะไอ้ผมเนี่ยมันบ้ารักรักนี่บ้ามากแต่โลภมันเือบ้าฮะเถ้าชอบแจกเพื่อนขโมยประมือแจกเพื่อนมาตั้งแต่เด็ก มีอะไรกินนิดกินหน่อยกินคนเดียวไม่ได้ใช่ท่านญาติผู้ใหญ่บางคนท่าดํานิว่าไอ้นี่เน่ะกินคนเดียวไม่ได้ต้องเผื่อหมาอยู่เลยแต่คุณพ่อคุณแม่ทำไมดูเพราะช่างมันสิทธิ์ของมันมีเท่านั้นมันจะไปแบ่งก็ใครก็ช่างของกินมีท่านแบ่งเป็นส่วนเอากันนมมาเป็นปคนถ้วยถ้วยเท่ากันหมดเล็กโตกินเท่ากัน ถ้ามาเท่ากันนี่หมายว่าต้องพออิ่มแต่ส่วนใหญ่ท่านจะทําให้เกินไว้เสมอผมมีของก็ไปแจกเพื่อนในสิทธิในส่วนที่ก็เป็นของผมญาติผู้ใหญ่บางคนท่านว่าเอาถ้าว่าไอ้นี่จะกินต้องเผื่อชาวบ้านตัวเองก็ไม่ทันจะอิ่มคุณแม่ท่านบอกช่างมันช่างมันของของมันมันมีสิทธิ์เท่านั้นมันมาเอาอีกไม่ได้จะแบ่งละค่ครก็ช่างมันจะไม่กินเลยให้เพื่อนกินทั้งหมดก็ช่าง นี่มาเรื่องความโลภนี่ผมบ้าน้อยไปนิดนึงเรื่องความรักนี่บ้ามากมาถึงด้านความโกรธวาบ้าพอกับความรักนี่เพิ่งเกาะมันมานะบ้าพอความรักผมบ้าจริงๆความโกรธจนผมบ้าเต็มขั้นเลยคุณถ้าใครทําให้ผมโกรธโดยไรเหตุไร้ผลที่ผมไม่มีความผิด ผมจะต้องหาทางตอบสนองให้ได้ที่เรียกันว่าพยายามถ้าทำไม่ได้ผมจะยอมตายซะดีกว่ามีความโกรธผมเต็มขั้นเลยคนเต็มจริงๆผมว่าไอบา้บ้าตัวนี้พวกคุณมันบ้าน้อยกว่าผมนะผมยิงคนกลางคืนไม่ได้ผมต้องยิงกลางวัน ยิงรับหลังไม่ได้ผมต้องยิงต่อหน้ายิงนอกบ้านไม่ได้ผมต้องขึ้นไปยิงบนบ้านนี่คนจะมาเลวตามผมนะนี่ผมเอาเลวโอดคุณว่าผมเนะี่ยมันบ้ามาพอแล้วก็ไอ้บ้าโมหะความหลงก็ไม่ต้องพูดละถ้ามันรักได้มันโกรธได้มันก็มีโมหะมันก็หลงนี่บ้าถ้าใครว่าผมบ้าผมรับ ผมเจ้าโชว์มาพอเจ้าโชว์จนเบื่อเวลานี้นึกพึงภาพนั่งจะมามลายมันอยากจะอาจเจียนเห็นคนแต่งตัวสวยๆผิดตัวติในใจสะอึกมาทันทีมันชักเกดเจะติดคอมันจะอากเจียนเพราะอะไรมันร่างกายของคนทุกคนเดียวเดี๋กว่ามันดีไปเถอสกปรกบอกไม่ถูกเลยคนเหม็นหงมเหม็นหัางเะไม่ได้ความ แห้เวลาบางตอนใหม่ๆพูดกับแกแก่พูดอ่อนหวานนั่นนะเข้าเจียคำสำราญขางห้แนวผมเปิดพอผมต้องการของดีนี่มันไม่ดีเพราะว่าเปิดแต่ที่ให้ที่ไปทำไรายคนเพราะเขาโกงผมก่อนผมไม่กินเหล้าเมายาไม่สบุหรีไม่กินเบียรอะไรพวก,ก็ไม่กินคุณแม่ให้ราภาวนาว่าพุโทโธเป็นปกติผพวกว็า ถึงวันพระท่านรักษาสินโโสุโสถผมก็รักษาแต่ถ้าว่าอย่ากโกงห้องก่อนผมไม่โกงใครแต่ใครอยากโกงห้องก่อนถ้าโกงแล้วในตอนก่อนผมจะน,นิ่งเฉยทำมันกลัวเขาแต่ถ้าถึงที่สุดเมื่อไรคนนั้นต้องต้องจมดินเมื่อนั้นนี่ผมบ้าเต็มที่นะมาบ้าตอนนี้บ้าไปบ้ามามันบ้าเต็มภาพผมในที่สุด มาบชแล้วเจอหลวงพ่อปานท่านสอนก็เลยบ้าใหม่เีนี้มาบ้าละความรักบ้าละความโลภบ,บ้าละความโกรธบ้าละความหลงจกงนกระทั่งเดี๋ยวนี้มันก็ละยังไม่หมดอ่ะมันแม้มันละกัมนมาตั้งหลายสิบปีต่อสี่สิบปีกว่านี่ยังไม่หมดเลยคุณ มันจะหมดได้ยังไงนี่เมื่อคันห้ายังมีอยู่โอ้โหละยังไงล่ะคุณเห็นไม่ละวัดวารามม่กี่ปีล่อจมรื้อราไปหมดพอตั้งกองทุนเขาหน่อยจะแจกของสาธารณะประโยชน์โอ้โหเอาเครื่องของเครื่องมือเรื่องใช้เต,มต็มวัดเต็มวาอย่างนี้เขาเรียกว่าบาาเล้วดีนี่มันจะหมดได้ยังไงนี่เมื่อไม่มีคันห้า แต่กั้นถ้าหมดเมื่อไร่ผมก็อาจจะหมดก็ได้ไม่หมดก็ได้ตายแล้วผมอยากไปนรกผมก็ไปนรกอยากไปสวรรค์ผมก็ไปสวรรค์อยากไปพรมก็ไปพรมก็ไปพรมอยากไปนิพพานผมก็ไปนิพพานสุดแล้วแต่มันอยากตอนนั้นมันอยากไปทางไหนก็ไปทางนั้นนี่พูดวันนี้เราไม่ต้องรู้เรื่องกันนี่มาถึงเรื่องตัดความตัดความโกรธว,วันนี้โกรธ เกิดแล้วก็ทรงพมีหารสีที่พระพูดมานี่นะพูดให้เข้าใจว่าอารมณ์ใจของคนมันบ้ามาแล้วเหมือนกันตอนนี้มาพูดตั้งแต่ความโกรธไปง่ายๆนี่เดียวคนทวกถามไว้ตัวดิช่างมันช่างมันช่างมันมันได้ก็ช่างมันมันว่าก็ช่างมันมันชมก็ช่างมันมันสนิญก็ช่างมัน เขาอะไรมาให้กอช่างเขาไม่อะไรมาให้กอช่างไอคาว่าช่างในที่นี้ไม่ได้ความหมายว่าอากตันอยู่คือว่าถือว่าเขาให้ก็ดีไม่ให้ก็ดีหมดเรื่องไม่ใช่โกรธที่บอกว่าช่างมันนะดันไปโกรธเขาไม่ถูกเป็นอนุวานดับแรกครับทรงพรมีหานสี่ลืมตาขึ้นมากว่าจะหลับ จิตคิดไว้เสมอว่าเราจะเป็นมิตรดีสำหรับคนทั้งโลกเห็นไหมไม่คิดเป็นศัตรูของใครทั้งหมดเห็นหน้าใครก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาแยกเคี้ยวเข้ใส่แ้ก้กคนนีก่อาเราไมา่ใช่หม,มาไม่มีเคี้ยวช่างเห็นหน้าคนก็ยกมือไหว้รักหมด แต่ไม่รักด้กิเลสนะนักด้วยความปราณีข้อดีสองกรุณาสงสารคิดว่าเออเราเกิดมาในโลกอย่าทำตนให้เป็นคนโลกโลกไร้ประโยชน์เลยเกิดมาแล้วกว็ทำความดีมันสะบ้างนั่นก็คือหาทางเกื้อกูลจะบอกคนที่คนจะให้นะให้ดูคนหน่อยนะ พระพุทธเจ้าทำไมอย่างนั้นอันดับแรกําหรับ,บคนฉันต่ำใจยังต่ำที่เป็นปฏิชนเลือกคนเฉพาะคนที่คนให้ดูตัวอย่างาพ,าพระพุทธเจ้าเพระพพุทธเจ้ามาได้ทรงให้ดะท่านเลือกคนให้ท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านให้เขารับไปแล้วจะมีประโยชน์ไหมถ้ามีประโยชน์กับเขาท่านให้ถ้าให้แล้วไม่มีประโยชน์ไม่ควรให้ อย่างหนังสือผมคือหนังสือหลวงพ่อปานในะของที่ผมแจกกันเหมือนกันของแจกไปเป็นวัตถุซะเยอะไปวางทิ้งกันเราทำกับตายหนังสือเขาอหลวงพ่อปานผมเคยแจกคนใกล้วัดสองร้อยเด้มเศษ็ุผมจาได้แจกฟรีตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นต้นมาแ้่สิบหกจำไม่ได้นะ จนทางถึงปีพศส5 2 1ังห้อยสิเเคยไปถามบางคนบอกยังไม่ได้อ่านเลยบางคนบอกอ่านไปสองสามหน้าไม่มีเวลาอ่านเห็นไหมว่าคนที่ไม่ควรจะให้เนี่ยแต่คืนให้ไปแล้วสภาพมันเป็นอย่างนี้เราต้องลงทุนลงหล่อนแรงต้องใช้ปัญญาต้องใช้เงินใช้ทอง กว่าของมันจะเกิดขึ้นมาได้แต่ให้ไปแล้วเขากลับไปทิ้งให้มันไร้ประโยชน์หนังสือเล่มนี้บางครั้งหนึ่งขึ้นราคาถ,ถึงร้อยบาทมื่เวลาเดียวขาดไปนี้ไม่มีจำหน่ายในที่สุดก็ต้องรีบทำขึ้นมีโยมผู้หญิงคนหนึ่งผมเริ่มเชื่อเสร็จแล้วไปจดหมายพเพาะเพาะแกจดหมายมาบอกว่าต้องรีบพิมพ์ไม่งั้นจะแย่เวลานี้เขาขึ้นราคาเล่มละร้อยบา,บาทแล้ว เราขายยี่สิบสามสิบบาทเจ็กมานั่งด่าว่าห้าสิบบาทจะไม่แพงจะไม่ขายถูกเขาตัดราคาเขาแล้วก็บอกว่าเราต้องการแต่ทุนเท่านั้นให้มันหมุนเวียนได้ไม่ต้องการไปสร้างตึกอันนี้ต่อไปเรามีความสงสารเครือกูลน,นี่เราคิดจะเปล่าวาไอ้การสงสารทำยังไงเราเป็นคนไม่โรคโรก อะไรที่เราจะช่วยเขาได้เราคิดไว้พอลืมตาขึ้นมาก็ยันหลับคิดไว้เลยว่าอะไรที่ช่วยได้เราจะช่วยทุกอย่างถ้าไม่เกินวิสัยของเราอย่าใหอารมณ์ความรักกับสงสารไม่ขาดจากกิตแล้วก็มุทุตาจิตอ่อนโยนมองความดีของคนอื่นอย่ามองความชั่วแต่ตัวเองมองความชั่วของตัว คนอื่นจะมองความดีว่าคนนี้เขาดียังไงเขาจะมีความสุขคนนี้ก็ทํายังไงจึงร่ํารวยคนนี้ก็าทำยังไงยังเป็นที่รักของคนทั้งหลายคนนี้ก็าทำยังไงร่างกายจึงไม่มีโรคอะไรก็ตามเห็นเขาดีตรงไหนตามดีด้วยดีดีกว่าความดีทําตามไปเลย ตั้งอกตั้งใจทําความดีตามเขาแต่เขาโกงรวยอย่าไปโกงตามเขานะนั่มันชั่วนี่ารมณ์ความวางเฉยเฉยยอมรับนับเถ่กดคงธรรมดาตามที่กลรมแล้วในตอนตอน้นกะ็เวขาเนี่ยวางเฉยเให้เขาอยากเะด่าก็เฉยเขาจะชมก็เฉยยิ้มยิ้ม ได้ก็ยิ้มชมก็ยิ้มยิ้มเป็นยเครื่องปลอบใจแกก็ยิ้มพวยก็ยิ้มของรักของชอบใจพัดไปก็ยิ้มความตายจะมาถึงก็ยิ้มยิ้มเพราะใดเพราะเรามีเบยกขาวางเฉยรู้อยู่มันจะต้องเป็นอย่างนั้นรวมความว่าเราจะตัดความโกรธก็ต้องอาศัยควมีหารสี่ประการ ถ้าอารมณ์หมไปหาสิบประการมันไปจำอยู่ในใจเป็นปกติแล้วความโกรธมันจะโผล่มาตรงไหนล่ะมาจะยื่นหน้าเข้ามาในช่องไหนคิดแล้วคิดไปด้ว่าโกรธก็ตายไม่โกรธก็ตายเราตายอย่างคนไม่โกรธดีกว่าใจเรามีความสุขถ้าเราไปตายอย่างคนที่มีความโกรธเราก็พังมสิ พังเพราะอะไรเพราะไอ้ความโกรธมันเป็นของไม่ดีถ้าเราโกรธเข้ามามันก็ไม่ดีเพราะโกรธไม่ดีนี่เราเป็นคนก็เป็นคนไม่ดีถ้าเราตายเป็นผีก็กลายเป็นผีไม่ดีเราไม่เอาเป็นคนดีตามคติของพระพุทธเจา้าดีกว่าแต่จงอยาเป็นคนดีตามคติของคนเหลว ท่านนหลายสทรงอารมณ์ใจไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติชื่อว่ามีฌานในพรมิหารสีแต่ก็ต้องมีพื้นฐานอนาปานุสติเป็นพื้นไว้เนี่ยปล่อยใจให้มันลอยเห็นใจมันเฟื่องกัจัปนาปาก็พุทธานุสติควบคุมใจวิธีการระงับความโกรธเท่านี้คุณพอเหลือแหล ทำด้านนั้นเหลือเหลือกินเหลือใช้อะไรท่านทั้งหลายมองดูเวลาที่จะแนะนำท่านก็หมดเสียแล้วนี่ต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำนหนดรู้ลมไว้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวน,นาและพิจารณาตามอัธยาสัยจึงกว่าเวลานั้นท่านจะเห็นว่าสมควรวันเลิกสวัสดี